วันนี้เรามาตำแจ่วแมงดากันนะคะทุกคน นี่ค่ะ แจ่วเห็ดใส่แมงดาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเราก็มาจี่เห็ดก่อนนะคะ จี่เสร็จแล้วมาตำเลยค่ะทุกคน ใส่พริกลงไป พริกหอมกระเทียมนะคะ แจ่วแมงดาง่ายๆ ตามสไตล์ครัวเตาฟืน ค่ำแล้วค่ะทุกคน แจ่วเห็ดใส่แมงดาเด้อ นี่เห็ด ใครชอบเห็ดอะไรก็ใส่ไปนะคะ
สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกคน อันนี้ทีมงานของครัวเตาฟืนเด้อค่ะ เฮาตำพริกกับหอมกระเทียมที่เฮาคั่วไว้ให้ละเอียดเรียบร้อย เฮาก็จะใส่แมงดาลงไปนะคะพี่น้อง ขอเป็นตัวแทนในการเว้าแหน่เนาะ มื้อนี้ทีมงานขอเว้าเองค่ะ โอ้ หอมห่วยๆ เลยค่ะ แมงดา แมงดาผู้นะคะพี่น้องค่ะ เรียบร้อย ตำละเอียดแล้ว เฮาก็ใส่เห็ดที่เฮาปิ้งไว้ เห็ดนี่เฮาก็สิหั่นแหน่เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่หั่นน่ะ มันก็ตำบ่ค่อยละเอียดปานใด สิเอาแบบว่าตำครกขวมหรือว่าตำธรรมดา <laughs> รับชมกันเด้อค่ะ
จับไว้ได้ไหมครก
อู้ หอม เอาเห็ดลงไปแฮ่งหอมเลยค่ะ หอมแมงดา ก็สิน่าละเอียดแหน่ ก็รับชมกันไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ ฝนก็ตกริน เอ้า
ตำครกนึงเหลือครึ่งครก
<laughs> ตำไปก็สิเหลืออยู่ครึ่งครกนะคะพี่น้องคะ
ที่เหลือเหี่ยถิ่มเบิด แซ่บๆ เก่า
เว้าอีหยังผิดไปก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ โดนๆ เทื่อสิได้มาเว้านำเพิ่น
ให้ชมบรรยากาศ
พวนน่ะ
บรรยากาศในป่าเด้อพี่น้อง
อันนั้นหม้อดำๆ กับหม้อหน่อไม้เด้อค่ะพี่น้อง หาหน่อไม้มา เฮาก็มาต้ม อยู่แบบง่ายๆ ค่ะพี่น้องค่ะ อย่าไปอยู่ยากหลาย ประเทศเฮามันอยู่ยาก <laughs> อยู่นำป่านำเขาคือครัวเตาฟืนนี่ค่ะ สบายใจพร้อม อ่ะ ประมาณนี้บ่ฮึ จะเอาอะไรมา โอ้
เอาละ
เนาะ นี่เราก็จะใส่พริกหยวกลงไปนำเนาะ เนี่ยค่ะ ทุกอย่างเราสิปิ้งเนาะค่ะ ปิ้งหรือว่าย่าง ให้เพิ่นสุกก่อนหอมๆ เครื่องปรุงของเราบ่ได้มีหยังมากมายดอก ขาดบ่ได้ก็แม่นผงนัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เหลือแต่หม่าข้าวเพิ่นว่า <laughs> เหลือแต่หม่าข้าวสิบ่ใส่ โอ้ หอมบ่
หอม หอม
คัก เดี๋ยวขอตำอีกจักหน่อยก่อน ถ้าตำให้เพิ่นเข้ากัน
แจ่วน้ำปลาหรือแจ่วปลาร้า
ใส่ปลาร้านำจักหน่อยหนึ่ง แต่คนบ่กินปลาร้าก็ใส่แค่น้ำปลาก็แซ่บแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เอาล่ะเนาะ
เอาละ ครกค่อยสิคว่ำ
มันสิบ่ ขาดบ่ได้ก็แม่นผงนัวเนาะค่ะพี่น้อง บ่หลายดอก ส่ำนี่ล่ะ ช้อนหนึ่ง ช้อนน้อยๆ แล้วก็สิใส่น้ำปลาลงเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นบ่ค่อยมักเค็มปานใด เราก็อย่าฟ้าวใส่เค็ม ขาดบ่ได้ก็แม่นน้ำปลาร้า น้ำปลาร้านัวๆ จากครัวเตาฟืน
เอาให้
บ่ละ ไหข่อยสิเบิดแล้ว
เหลือเท่าใด
เนี่ยค่ะ กินดีหลาย <laughs> เอาละเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตำ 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 ตำ
ปาด หอม
เดี๋ยวเด้อ มันสิคว่ำอีก จับไปนำ
ใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะๆ นะคะทุกคน
ความเผ็ดแล้วแต่ผู้มัก ผู้ใดมักกินเผ็ดก็ใส่บักพริกลงไปหลายๆ แต่ครัวเตาฟืนนี่เพิ่นบ่ค่อยมักเผ็ดหรอกค่ะ กินเผ็ดบ่ค่อยเก่ง อาจจะใส่อันนี้ลงไปแหน่จักหน่อย
หอมป้อม
ผักหอมป้อมหรือว่าผักชี ผักชีหยังหรอกก็บ่ฮู้คือกัน แล้วแต่คนเอิ้น
ผักชีซื่อๆ นี่นะ ผักชี
สิได้เวลาซิมมาเด้อค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ มาซิมนำกัน
จวด
เดี๋ยว ถ้าบ่พอยังค่อยปรุงอีก นี่ค่ะ ขอซิมก่อน ลืม
ลืมหยัง ใส่มะนาว
แจ่วเห็ดนะ แจ่วเห็ดแมงดานี่ห้ามขาดบักนาว ให้เพิ่นมีความเปรี้ยวนำจักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ รับรองแซ่บ บีบมะนาวลงไป เพิ่มน้ำปลาอีกจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ แบบแซ่บ เอาตำ ขออนุญาตตำอีกเนาะ ตำให้มะนาวมันเข้ากันค่ะ
กินกับข้าวเหนียวฮ้อน
ๆ ข้าวเหนียวข้อยก็นึ่งไว้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย น้ำลายแตก ขอชิมอีกจักรอบหนึ่ง เนี่ย แล้วแซ่บบ่คะ ขอชิมก่อน
สุดเท่านั้น
ยกโป้งให้ ตักใส่ถ้วยแล้วเนาะ โอ้ย แซ่บค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ
นู่นกินกับอันนู้นพี่น้อง ดอกสโหน่กับหน่อไม้กำลังต้มอยู่ค่ะ
แม่นค่ะ
ควันหุยหุยหุย
อ่ะ
เสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
จับไว้ อ่ะ โอเค
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ป่นเห็ดง่ายๆ แจ่วเห็ดง่ายๆ ตามสไตล์ครัวเตาฟืนเนาะ
แม่นค่ะ เป็นช่องน้อยๆ ก็ขอให้อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจแน่เด้อค่ะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีค่ะ